สวัสดีครับ พอดีผมดูข่าวดูคลิปทุกเช้านะ แต่ส่วนมากที่ดูคลิปเนี่ยผมก็ดูไปเรื่อย แต่ที่ว่าออกข่าวบ่อยที่สุดเลยนะที่เห็นออกข่าวเนี่ย ส่วนมากเลยนะ จะเป็นคนต่างด้าว ออกมาอัดคลิป มาประจานหรือติ คนไทย พูดใส่ร้ายมั่งอะไรมั่งมากมาย แต่ผมไม่เคยเห็นคนไทยนะ อัดคลิปด่าคนต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นอัดคลิปด่าพวก คนลาว เขมร พม่ามอญ หรือประเทศต่างๆเนี่ย ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคนไทยไม่เคยอัดคลิป แล้วก็ ลงตำหนิหรือวิจารณ์ คนต่างด้าวหรือว่าคนที่มา ไม่เคยเห็นเลยนะที่ออกข่าวประจำเนี่ย ที่ออกข่าวว่าเดี๋ยว ประเทศนี้ปากแจ๋วมั่ง เดี๋ยวคนนี้ลองของมั่งอย่างล่าสุดเนี่ยที่ไอ้พม่ามันบอกว่าอยากได้ของลับ ของผู้หญิงเยอะๆแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ผมเห็นช่อง YouTube ของพี่อะไรนะที่ลงมาเมื่อกี้ที่ผมดูเมื่อกี้นะ มาพูดถึงเหมือนกัน ลองของเหมือนกันอีก คนไทยเนี่ย อัดคลิป มีแต่โต้กันไปโต้กันมาก็อย่างที่ในโซเชียลอะที่ว่าเขาโต้กันไปโต้กันมานะมีเรื่องมีปัญหากันเพราะว่าคนไทยกับคนไทยเนี่ย อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่นี่ผมเห็นเนี่ย พม่ามอญเนี่ยมันเยอะ ที่ว่ามาทำงานในเมืองไทยเนี่ย แล้วคนไทยก็ใจดีนะคนไทยไม่เคยไปหาเรื่องก่อนหรอก ที่อยู่ประจวบเหมือนกันแล้ววันนี้ผมพม่าเยอะแต่คนดีก็ดีนะไม่ใช่ว่าอะไรหรอกแต่ส่วนมากเนี่ย ถ้าอยู่นานๆไปมันเริ่มจะรู้นิสัยคนไทยแล้วไง ว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยจะชอบ มีเรื่องไม่ชอบมีปัญหาชอบอยู่อย่างสงบหรือทะเลาะก็ทะเลาะกันเองมีปากเสียงกันเอง แต่ไม่ค่อยไปยุ่งกับพวกนี้หรอก กับพวกพม่าพวกเขมรพวกกัมพูชาพวกคนลาวหรอก คนไทยเนี่ยมีจิตใจเมตตานะ แต่เรายิ่งดีเท่าไหร่เนี่ยพวกนี้มันยิ่งได้ใจอ่ะ ผมนี่มีเพื่อนมอญพม่านี่เยอะนะ แล้วตามที่ผมคลุกคลีนะ พวกนี้ไม่ค่อยได้รับการศึกษาเท่าไหร่ แล้วใจมันถึงเถื่อนไง นี่น่าละสงครามถึงได้เกิดประเทศมัน เพราะว่าตำรวจคนไทยนี่ก็ใจดีนะ พมอะไรก็ใจดีนะ คนที่เข้ามาในร้านทั้งร้านเลยอะที่เข้ามาก่อนเนี่ยไม่มีบัตรหรอกครับ มาทำทีหลัง เข้าผิดกฎหมายก่อน มาทำงานในเมืองไทยเราในคิดดูได้เงินอ่ะพวกมันมีเงินนะ มีเงินเยอะ ซื้อนู่นนี่นั่นเผื่อมาแย่งอาชีพคนไทยด้วยคนไทยก็ยังไม่ว่า สงสารเห็นประเทศเขาลำบาก แต่มันจะมีไอ้พวกปากแจ๋วอยู่ สังเกตนะครับลองให้พี่ๆท่านเนี่ยลองไป สังเกตดูว่า คนไทยไม่เคยอัดคลิปด่านะ ด่าคนต่างด้าวด่าคนพวกนี้ก่อนเลยนะไม่เคยไปดูถูกเหยียดหยามนะ ไม่เคยเลยนะ มีคลิปไหนมั่งครับลองมาให้ผมดูหน่อย ว่าคนไทยอัดคลิปด่าพวกเนี้ย มีแต่พวกเนี้ย ที่มันชอบอัดคลิปลงนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นที่เป็นข่าวประจำเนี่ยแล้วให้ตำรวจไปถึงหน้าห้องหน้าบ้านเนี่ย แต่ที่เห็นบ่อยที่สุดเลยเนี่ยพม่า แล้วคนลาวก็ไม่กี่คน มีคลิปหลายคลิปที่เขาอัดลงอ่ะ นี่ผมฟังมานานแล้วฟังมาเป็นปีอ่ะ เห็นอยู่เรื่อยไง แล้วผมก็ใจของคนไทยเราเป็นคนมีเมตตา ขี้สงสาร คุณลองแบบว่าแต่งตัวมอซอหรืออะไรก็แล้วแต่คุณลองแต่งตัวเข้าไปหรือว่าคุณบอกว่าอดข้าวแล้วคุณไม่มีเงินหรือคุณอะไรเนี่ยคนไทยช่วยครับ นิสัยคนไทยนี่ดีอย่างนี้แหละ ถึงจะโมโหหรือว่าไอ้คนนี้มาเจอหน้ากูกูจะฆ่ามึงกูจะต่อยมึงหรือกูจะอะไรก็แล้วแต่จะทะเลาะเบาะแว้งกันปุ๊บ แต่ถ้าแยกไปอยู่ส่วนตัวแล้วพวกนี้นะถ้ามีคนน่าสงสารก็ไปนะพวกนี้ช่วยครับไม่ว่าจะเป็นมือปืนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แต่ คนไทยเราเนี่ยจะใจตรงกันคือหนึ่งมีความเมตตาสงสารกับผู้ที่ ด้อยกว่า เวลาเขาตกทุกข์ได้ยากแล้วมาขอพึ่งเนี่ย คนไทยส่วนมากอะ ไม่ว่าจะเป็นนักเลงหัวไม้ก็ยังช่วยเลยครับ นิสัยคนไทยนี่ไม่ชอบแบบไป เกะกะละลานบ้านเมืองคนอื่นเขาชอบอยู่อย่างสงบก็เหมือนกับเพลงชาติเราว่าไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ อันนี้เรื่องจริง ผมขอฝากคลิปนี้ให้กับคน ต่างด้าวทุกคนด้วย จะคิดจะทำอะไร คิดถึงความดีของคนไทยเขาด้วย คนไทยเขาไม่เคยไป คนไทยเขาไม่เคยไปว่าร้ายป้ายสีไม่เคยไปดูถูกดูแคลนคุณเลยไม่เคยอัดคลิปตำหนิพวกคุณเลย ขอร้องเถอะใครที่ว่าปากแจ๋วขอร้อง เราอยู่อย่างสันติ คุณเข้ามาทำงานคุณมีเงินคุณก็ส่งกลับบ้านให้ลูกให้เมียให้ครอบครัวคุณ ส่วนคนไทยก็ทำมาหากินกันไป พวกเราต้อนรับทุกประเทศ อย่าเอาความดีของคนไทยที่มีให้เนี่ย ไม่มีค่า คุณจงรู้ค่า คนไทยเป็นผู้ให้เสมอ คนไทยมีเมตตา คนไทยถือศาสนาพุทธ พวกคุณก็ศาสนาพุทธ ประเทศลาวก็พุทธ จีนเวียดนามไทยลาวทุกประเทศ ก็ถือว่าเป็นพี่น้องกัน แล้วคนที่ว่าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย เขาก็บางคนเขาก็มีครอบครัวเขาก็ต้อง ทำมาหากิน เราทำมาหากินจริงแล้วก็เขาก็ชื่นชมเมืองไทยรักคนไทย แต่คุณอย่ามาแค่เสียงสองเสียงสามเสียงที่คุณอัดคลิปแล้วลงโซเชียลว่า ประเทศไทยอย่างงู้นอย่างนี้คนไทยอย่างงู้นอย่างนี้แล้วผู้หญิงอย่างงู้นอย่างนี้ผู้ชายอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วความเจริญอย่างงู้นอย่างนี้ คุณอย่ามาทำให้พวกเขาเนี่ยเสียเพราะพวกคุณคนคนเดียวเลย ผมรู้ว่า ผมนี่ฟังภาษาพม่าไม่รู้นะ รู้บ้างเป็นบางคำ รู้แต่คำด่ามันนะ คำด่ามันว่ายังไง ผมเคยคลุกคลีมาเยอะแล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งนะ คำว่ามารยาทนี่พวกนี้เขาจะไม่ได้หัดมาเท่าไหร่ จะไม่เหมือนคนไทย แต่การที่เราจะไปอยู่ได้บ้านใครเมืองใครเนี่ยต้องรู้จักปรับตัว อ่อนน้อมถ่อมตน ก็เหมือนว่าถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ย มาจากประเทศอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าคุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่ คุณควรจะทำตัวอย่างไร มีบ้านหลังหนึ่งให้ข้าวให้น้ำให้งานให้อะไรคุณทำเนี่ยให้อะไรคุณกินเนี่ยให้คุณมีเงินมีทองเนี่ย ในบ้านหลังนั้นน่ะ แล้วคุณจะไปหัวหมอหรือจะไปติเจ้าของบ้านเหรอ คุณลองคิดดูให้ดีนะ ถ้าใครเป็นคนต่างด้าวหรืออะไรถ้าแปลภาษานี้ให้เขาได้รู้หน่อย ช่วยแชร์คลิปนี้หน่อยให้เขารู้หน่อย อย่าทำเป็นเก่ง รู้ไหม มือปืนเขาหน้าไม่โหดหรอกเขาใจยิ้มยิ้ม เขาใจดีมาก แต่อย่าให้ไปเจาะ หรือไป ทำให้ จุดที่มันเดือดของคนไทยเนี่ยเกิดขึ้นนะ คนไทยทุกคนผมบอกไว้เลยว่า ดีดีน่าใจหาย ร้ายร้ายยิ่งกว่าเสือกว่าสิงโตนะจะบอกไว้ก่อนขอฝากให้กับคนต่างด้าวทุกคนที่เข้ามาทำงานในเมืองไทย ผมเหลืออดแล้ว เห็นคลิปลงด่าทีไรเห็นคลิปเนี่ยมีแต่อัดจนคนไทยทั้งนั้นแหละ แล้วมีคนไทยคนไหนบ้างล่ะที่เคยอัดคลิปด่าพวกคุณน่ะ เคยติตำหนิประเทศพวกคุณน่ะ ผมขอฝากหน่อย เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวผมมาลงอีก เดี๋ยวทีนี้ผมจะเอาคนที่ว่ามันลงคลิปอะ ติตำคนไทยหรือว่าทำร้ายคนไทยหรือทำร้ายจิตใจคนไทยนะ ผมจะมาพูดอีก อันนี้แค่ผมคร่าวๆที่ผมได้ฟังมาแล้วผมมันอดพูดไม่ได้ ขอฝากด้วยครับ ฝากแชร์ด้วย ขอบคุณครับ